สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Change into Magazine วันนี้เราอยู่ที่ตำบลสบเตี๊ยะอำเภอจอมทองที่บอกว่าเป็นเมืองที่น่าหลงไหลไม่ใช่แค่ทางผ่าน วันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่คุณผู้หญิงอาจจะสนใจมากๆคือผ้าฝ้ายแต่คุณผู้ชายก็ใส่ได้ค่ะ เราอยู่กับคุณทัญกานธ์ ยานะโส ไม่ใช่แค่เป็นผู้ประกอบการเท่านั้นแต่เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วย ขออนุญาตแนะนำตัวเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทัญกานธ์ ยานะโสนะคะ ผู้ใหญ่บ้านบ้านเชิงดอยค่ะ
ค่ะ
ประธานกลุ่มผ้าฝ้ายเชิงดอยค่ะ
ค่ะอ่าเล่าประวัติย่อๆให้คุณผู้ชมได้ได้ฟังสักเล็กน้อยทำไมถึงมาเป็นผู้ใหญ่บ้านที่นี่
ก็ด้วยความที่เรารักในหมู่บ้านและชุมชนของเรานะคะ อยากเห็นการพัฒนาในด้านต่างๆ เกิดขึ้นในหมู่บ้านและชุมชนของเราจึง
อืม
เอ่อ จึงตัดสินใจที่จะ ลงสมัครผู้ใหญ่บ้านค่ะ แล้วก็ชาวบ้านก็ให้ความไว้วางใจค่ะ
ครองตำแหน่งมาสิบปีแล้วค่ะแต่เธอไม่ได้ไม่ได้เป็นแค่ผู้ใหญ่บ้านเธอสร้างรายได้สร้างอาชีพพัฒนาชุมชนนี้ และเป็นที่มาของตรงนี้คือรัฐวิสาหกิจชุมชนผ้าฝ้ายบ้านเชิงดอย
ค่ะ วิสาหกิจชุมชนค่ะ
วิสาหกิจชุมชนอธิบายถึงความเป็นไปเป็นมากว่าจะก่อร่างสร้างตัวมาเป็นจุดตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ การทอผ้าเป็นวิ- วิถีชีวิตของคนชุมชนหมู่บ้านเชิงดอย
อืม
ตำบลสบเตี๊ยะ
ค่ะ
แล้วก็อำเภอจอมทองนะคะ เพราะว่าถ้าพูดถึงผ้าทอมือแล้วเนี่ย ผ้าฝ้ายเนี่ย จอมทองก็จะเป็นที่ขึ้นชื่อมากค่ะ แล้วเราก็โตมากับแวดวง ญาติพี่น้องเพื่อนบ้านนะคะ ก็อยู่กับในเรื่องของการทำผ้าฝ้ายมาตลอดเวลาค่ะ ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งจังหวะชีวิตที่ไปเรียนหนังสือไปทำงานที่อื่นนะคะ พอกลับมาที่บ้านก็มีความรู้สึกว่าทำไมเสียงกี่ แล้วก็การทอผ้ามันถึงหายไปค่ะ
อืม อืม
ก็เลยมาคิดแล้วก็คุยกับเพื่อนว่า เอ่อ ไหนๆเราก็กลับมาอยู่บ้านแล้วเนี่ย มาทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ แล้วก็พัฒนาหมู่บ้านชุมชน ช่วยกันรักษาไว้ ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีอันนี้ของเราไว้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็นการสร้างอาชีพกับชุมชนของเราด้วยค่ะ
อันนี้เป็นของดีชุมชน คือจริงๆถ้าใครมาอำเภอเรียกว่ามาอำเภอจอมทองแล้วขึ้นดอยอินทนนท์ก่อนกลับ แวะมาที่นี่ค่ะไม่ไกลเปิด Google Map ก็ได้ใช่ไหมคะเปิด
ใช่ค่ะ
Google Map มา
มาที่ผ้าฝ้ายเชิงดอยค่ะ
ค่ะ แล้วที่ผ่านมาปัญหาโควิดมันมีผลกระทบกับ บ้านผ้าฝ้ายเชิงดอยบ้างไหม
อันนี้ต้องยอมรับว่ามีค่ะ ตลอด สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย เรา เราเจอปัญหาโควิดมาตลอดเลยนะคะ ในเรื่องของโดยเฉพาะความสำคัญในเรื่องของการตลาด
อือ
การรายได้นะคะ เมื่อไม่มีรายได้ เราก็ไม่มีการจ้างงานแต่โชคดีที่ว่าเรายังได้มีการขอโครงการต่างๆมาพัฒนาทำให้เราไม่หยุดนิ่งนะคะ
อืม อืม
แล้วก็มีแรงขับเคลื่อนในการที่จะทำให้กลุ่มของเราเนี่ยเดินหน้าต่อไปค่ะ
คุณทัญกานธ์ในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยเป็นผู้นำชุมชนแล้วก็เป็นเจ้าของต้องบอกว่าเจ้าของที่นี่
ค่ะ
เรามีหลักการยังไงที่จะก้าวต่อไปแล้วก็เป็นแนวทางเผื่อคุณผู้ชมนั้นบอกบางทีเราประสบปัญหาแล้วหลักการดำเนินชีวิตสามารถเดินได้มาถึงตรงนี้มีหลักการอะไรสั้นๆบ้างไหม
หลักการสั้นๆนะคะที่ยึดถือมาโดยตลอดก็คือนำหลักการของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
อืมค่ะ
ในเรื่องของการเศรษฐกิจพอเพียงนะคะมาใช้แล้วก็แนะนำให้สมาชิกชาวบ้านเนี่ยของเราเนี่ยนะคะก็ได้นำแนวพระราชดำรัสนี้มาใช้นะคะก็คือลดพยายามลดรายจ่ายตัวเองแล้วค้นหาศักยภาพ
อืม
แล้วก็ค้นหาคุณค่าของตัวเองของเราที่มีเอามาสร้างมูลค่าให้ได้แล้วก็เป็นการลดรายจ่ายไม่ต้องไปพึ่งพาภายนอกให้มาก
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคุณผู้ชมอยากคงอยากจะรู้เหมือนดิฉันว่า ถ้าเราเดินทางมาเพื่อมาชมผ้าฝ้ายของที่นี่มีอะไรที่เด่นและที่อยากจะโชว์เขาและสามารถซื้อกลับไปเป็นของฝากและซื้อเป็นของตัวเองได้
ค่ะจริงๆที่นี่ของเราประกาศเป็นแหล่งเรียนรู้นะคะได้รับการส่งเสริมจากเทศบาล
ค่ะ อืม
จาก พัฒนาชุมชน
ค่ะ
การศึกษานอกโรงเรียนนะคะแล้วก็หน่วยงานของสถาบันเนี่ยค่ะเขาเข้ามาส่งเสริมเราถ้าคุณมาที่นี่นะคะคุณจะได้ย้อมผ้า
ค่ะ อืม
ทำผ้ามัดย้อมนะคะเอาง่ายๆก่อนก็คือทำผ้ามัดย้อมสีจากหินโมคันลานค่ะซึ่งเป็นมีที่เดียวด้วยที่ใช้หินค่ะใช้หินเนี่ยมาทำสีย้อมผ้ามีที่เดียวแล้วที่นี่ก็เคยต้อนรับทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างประเทศในช่วงที่ไม่มีโควิดอะค่ะค่ะ
ค่ะ อ๋อ เป็นธรรมชาติ คือก็เป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศชาติมาแล้วใน